และนี่คือ บี ซี บี ทู รองเท้าบูทที่ออกแบบมาป้องกันการบาดเจ็บจากทุ่นระเบิด PMN2 ของบริษัท Envomilitary บริษัทยุทธภัณฑ์สัญชาติไทยครับ ทางบริษัทเปิดเผยว่ารองเท้าที่บริษัทผลิตขึ้นมาเป็นสิทธิบัตรร่วมกันกับบริษัท Forcewear จากเยอรมนี ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดแบบสังหารบุคคล ตัวรองเท้าเป็นวัสดุผสมแบบคอมโพสิตหลายชั้นครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงระเบิด และป้องกันสะเก็ดระเบิดทะลุผ่าน รองรับการใช้งานในภารกิจลาดตระเวนประจำวัน และใช้ได้กับทั้งเจ้าหน้าที่ชายและเจ้าหน้าที่หญิงครับ จากคลิปการทดสอบของบริษัท Envomilitary พบว่าตัวรองเท้าสามารถซับแรงและสะเก็ดระเบิดได้ครับ แม้ว่าสภาพภายนอกจะฉีกขาดเสียหาย แต่ว่าภายในรองเท้าที่สวมหุ่นจำลองเท้าเอาไว้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด โดยรองเท้าที่ทดสอบการระเบิดได้นำมาจัดแสดงส่วนที่เสียหาย และส่วนที่เป็นสภาพปกติเอามาแสดงคู่กันในงาน Defense and Security สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นณ Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ